สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็มีข่าวคราวเตือนภัยมากันอีกแล้วนะครับสำหรับพายุฤดูร้อนนั่นเองกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศจาก กรมอุตุเป็นฉบับที่ห้าแล้วได้เตือนคนไทยที่อยู่ตอนบนและก็ภาคใต้ตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงมีฟ้าผ่ามีผลกระทบทั้งหมดก็ราวๆสิบหกจังหวัดนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆทั้งสิบหกจังหวัดจะมีที่ไหนกันบ้างก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุ ฉบับที่ห้าลงวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับโดยลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนนั่นเองจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ๆสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาใหญ่ๆที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันระวังภัยและความเสียหายจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับไปดูกันเลยนะครับว่ามีจังหวัดอะไรบ้างภาคเหนือก็มีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและกำแพงเพชรภาคกลางก็มีจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับ ภาคตะวันออกก็มีจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ก็คือจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะครับจึงขอให้ประชาชนที่อยู่ทั้งสิบหก จังหวัดนี้ติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้เลยนะครับหรือจะโทรที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับประกาศณวันที่ แปด มีนาคม พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์ฤดูร้อนในวันนี้นี่เองครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังชอบคลิปนี้และมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ